สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอดาสิมายำเห็ด ยำวุ้นเส้นนี่ล่ะพี่น้อง ใส่เห็ดขอนนี่เห็ดขอนสน นี่คือเห็ดขอนสนแล้วก็สิมี หมูสับ กับกระเพาะหมูใส่นิดหน่อยปนกันไปพี่น้อง แล้วก็เป็นน้ำยำแม่แม่ดาตำไว้เรียบร้อยปรุงรสเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหอม เอ่อ หอมหัวใหญ่ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศ เราสิมาปรุงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยำเลยพี่น้อง แม่ดาก็สิใส่ เห็ดลงไป ใส่เห็ด ขอนสนเนาะพี่น้อง แล้วก็หมู หมู หมูสับ เพาะหมูใส่ลงไป แล้วก็น้ำยำของเรา น้ำยำที่แม่ไอดาเฮ็ดไว้แล้วน้ำยำนี่ ใส่เทลงไปเลยพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็คลุกพี่น้องพี่น้อง เป็นตาแซ่บพี่น้อง เสร็จแล้วแม่ดาก็สิเทเครื่องหอมลงไปเลย ยำแบบ <laughs> สูตรแม่ไอดาเองคือเก่าพี่น้องแซ่บคือเก่า โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องคุณน่ะ อืม เสร็จแล้วแม่ดาก็สิ เอาถั่วลงจักหน่อยพี่น้องแม่ดาชอบใส่ถั่วลิสงนำ อืมจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ยำวุ้นเส้นใส่เห็ดขอนสนพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บเห็นบ่ เห็ดขอนสนแซ่บๆยำกุดกุดกุดมาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะกินหยังลูก
วันนี้จะกิน
บอกพี่น้อง
เอ่อลืมแล้ว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับ
จำจำปลาทูน่าครับ
จ จำพาทุนาครับ
มาเด้อครับพี่น้อง เอิญพี่น้องนะลูก มาเด้อ
มาด้วยครับพี่น้อง
เอามองพี่น้องสิคะ มาเด้อครับพี่น้องค่ะ มากิน
มาด้วยครับพี่น้องครับ
มากินหยังเนาะ
มากินน้ำเอดาด้วยครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยำ ยำเห็ดขอนสนพี่น้อง นี่ ยำเห็ดขอนสนแซ่บๆพี่น้อง มาพี่น้องกินนำกันเด้อจ้า อืม กระดาษมา จำเลยลูกหน่อย ก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาชม คลิปและเป็นกำลังใจ ให้แม่ไอดากับน้องไอดาตลอดมา มาพี่น้องมากินนำกันจ้า แซ่บบ่ลูกละ
แซ่บเยอะมาก
แซ่บเยอะมากพี่น้องเอ้ยลูกไส้หน่อยแซ่บเยอะมาก กินดีๆนะคะ กินข้าวกับปลาทูน่าไอดาอย่าลืมกินผักนะลูกนะคนเก่ง แขนแต่ส้นกันอยู่นี่นะ แต่ไปตรงนี้นิดนึงเออจะได้ไม่ชนแม่เออนั่นแหละจะได้ไม่ชนกัน
อืม
อืม <laughs> เอาตอนตักข้าวเอามันข้าวขนมปังไปลูก แม่นบ่ แม่นบ่ครับ
แกงครับ
แม่นครับ พี่น้องยำเห็ดขอนสนแสบค่ะพี่น้องเอ้ย
ยังไม่มีมีดใส่ขนม
กัด แม่ได้สิกัดกลุ่มๆเลย อืม แซ่บคักอาจารย์ อืมพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องกินน้ำเด้แซ่บพี่น้องเอ้ย จำเอาที่ลูกเอาเข่าจำเอาว่ามันเอาซ่อนตัก
หูหมู
หืม
หูหมู
อยากกินเต้าหู้หมูมันอะไร มันบ่มีลูก
รับถูหูหมูเฉย
อืมหูหมู เดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกเนาะไปเบิ้งไปจอบเบิ้งหูหมูอีกเนาะ ว่ามาหรือยัง โอเคบ่ โอเคบ่ครับ
ๆโอเคครับ
อืม อืม เดินขาตา อืม มีอากาศครึ้มไปหน่อย คือฝนที่ตกกับว่าตกหมอกหลาย กินผักด้วยลูก คนเก่งของแม่ อืม ลืมกินผัก แม่ดาชอบกินยำเห็ดขอนสนยำยำกุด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 พี่น้องแซ่บดอกอ่อนๆมันปีนี้ไปพอมันแก่เบิดละดอกดอกอ่อนมันน้อยเดียวอืมพี่น้องดอกอ่อนๆมันอืมแซ่บคักแซ่บบ่แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
อืมกินหลายๆเด้อลูกหล่ะ
น้องเนเราทำอย่างนี้
อืมเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
มันบานาน่า
<laughs> เฮ็ดเป็นกล้วยเลย
นเบอร์มันมีซีด
อืมเหมือนพระจันทร์เนี่ยสิคนไทยเขาเรียกพระจันทร์
โอ้ยได้ไม่รู้
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวพูดสิลูกพระจันทร์
ชอบจำสู้เชื่อ
ใช่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวโอ้แซ่บอืมขาเห็ดนะขาเห็ดขอนสนเวลาแม่แก่จะเลี้ยงแม่ไหมอืมเลี้ยงแม่ได้ไหมเวลาแม่แก่
ยังไม่ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
จริงๆเหรอ
จริงๆ
จริงๆโอเคอืมกินดีๆครับลูกอืมอืมพี่น้องแซ่บอืมเห็ดสนเห็ดขอนสนทั้งนั้นนี่พี่น้องดำๆเนี่ยอืม กินข้าวหมด เผ็ดพี่น้อง ให้หมดปากก่อนนะคะ
พี่น้องครับ
พี่น้องด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บายบาย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้อง
บาย
ล้างมือด้วยนะครับ
โอเคเราล้างมือที่นี่เพราะว่าชอบที่นี่
ค่ะเออล้างมือ ใช่ ล้างมือแล้วก็